สวัสดีครับ ผมโคจร วิถีแห่งดาว ในวิดีโอชุดนี้จะเป็นการดูดวง สิบสอง ราศีด้วยไพ่ออราเคิลนะครับ สำหรับไพ่ที่ผมใช้ดูดวงจะเป็นไพ่ชุดแสงสุขของอาจารย์สมบูรณ์สุข ซึ่งเป็นไพ่ที่อ่านง่ายและมีความแม่นยำสูง เรามาเริ่มกันเลยครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการดูดวงของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรื่องการงานได้ไพ่เบอร์ สามสิบแปด เป็นรูปผู้หญิงกำลังครุ่นคิด แล้วก็มีเงาดำโอบกอดอยู่ หมายถึงหน้าที่การงานในช่วงนี้จะติดปัญหารอบด้าน มีเรื่องให้ครุ่นคิดอยู่ตลอดเวลา มักจะเจอกับปัญหาที่แก้ไม่ตก หาทางออกไม่ได้ หรืออาจจะถูกกลั่นแกล้ง ถูกหักหลัง ถูกใส่ความทำให้เสียเครดิตนะครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจสีเทา หรือธุรกิจที่เลี่ยงกฎหมาย ต้องระวังจะเกิดคดีความ รวมถึงการเล่นการพนัน การลงทุนที่มีความเสี่ยง เช่นเล่นหุ้น เทรด ฟอเร็กซ์ อาจจะต้องสูญเสียเงินเปล่า หรือลงทุนไปแล้ว มีแต่ขาดทุน ไม่ได้เห็นผลกำไร สำหรับคนที่กำลังหางานทำอยู่ ในช่วงนี้พยายามหลีกเลี่ยงในการหางานทำที่ต้องทำงานกลางคืนนะครับ เช่นงานร้านอาหาร ผับบาร์ คาราโอเกะ หรืองานที่ต้องเข้ากะตอนกลางคืน จะเจองานที่ไม่ดีแล้วก็สร้างปัญหาให้กับตัวเองได้นะครับ โดยรวมไพ่ใบนี้จะหมายถึงปัญหาที่รุมเร้า การถูกครอบงำ การต้องเผชิญกับด้านมืดครับ เรื่องการเงินได้ไพ่เบอร์ แปดสิบสี่ เป็นรูปคนป่วยนอนอยู่บนเตียงใกล้ประตูทางออก หมายถึงหากที่ผ่านมาการเงินอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ ก็ใกล้ถึงเวลาที่จะฟื้นตัวได้แล้วครับ จะเริ่มมีทางออก มีหนทางหาเงิน มีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ทั้งหมดนี้ยังเป็นการแค่เริ่มต้นเท่านั้น อาจต้องใช้เวลาอยู่บ้างในการฟื้นฟูเรื่องการเงินให้กลับมาคล่องตัวอีกครั้ง สำหรับคนที่กำลังคิดจะลงทุนทำการค้า แนะนำว่าอย่าเพิ่งลงทุนใดๆในช่วงระยะนี้ ควรรอจังหวะที่เหมาะสมมากกว่านี้นะครับ หากรีบร้อนลงทุนอาจจะเอาเงินไปจมอีกนาน กว่าธุรกิจจะฟื้นตัวได้ ส่วนคนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนนะครับ จะไม่ค่อยมีผลกระทบมากนัก เคยได้เงินเดือนหรือได้รายได้แค่ไหน ก็คงยังได้แค่นั้นอยู่ ยังไม่มีการปรับขึ้นใดๆ และอย่าคาดหวังอะไรสูงมากนะครับ โดยรวมไพ่ใบนี้จะหมายถึงการใกล้จบสิ้นปัญหา ใกล้จะหาทางออกได้แล้ว แต่ยังไม่ได้ในทันทีทันใดนะครับ ต้องใช้เวลาพอสมควรถึงจะได้ครับ เรื่องความรักได้ไพ่เบอร์หกสิบสี่เป็นภาพทหารที่กำลังชี้ทางให้กับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ หมายถึงหากมีปัญหาเรื่องความรักอยู่จะได้พบหนทางแก้ไขหรือมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยแก้ปัญหาทำให้ความรักกลับมาสดชื่นสมหวังอีกครั้ง แต่หากยังรักกันดีไม่มีปัญหาอะไรไพ่ใบนี้จะบ่งบอกถึงความช่วยเหลือเกื้อกูลกันการปรองดองกันชีวิตคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่มีคู่จะมีคนแนะนำให้เจอกับคนที่ถูกใจนะครับหรืออาจจะต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นเพื่อให้สมความปรารถนาในเรื่องของความรักสำหรับคนที่หาคู่ได้ยากผิดหวังเรื่องความรักมาตลอดแนะนำให้ทำบุญสะเดาะเคราะห์โดยการถวายสังฆทานหรือถวายผ้าไตรจีวรเมื่อทำบุญเสร็จแล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะครับจะช่วยแก้เรื่องความรักให้ดีขึ้นครับ โดยรวมไพ่ใบนี้จะหมายถึงการแนะนำแก้ไขการชี้ช่องทางการให้ความช่วยเหลือครับ และถ้าใครสนใจอยากดูดวงด้วยไพ่ออราเคิลผมมีบริการดูดวงแบบตอบคำถามนะครับโดยจะนัดหมายวันเวลาที่จะดูดวงกันไว้ก่อนและเมื่อถึงเวลาก็จะใช้วิธีโทรคุยกันทางไลน์นะครับสำหรับในช่วงโปรโมชั่นนี้ผมคิดค่าครูตามศรัทธานะครับและเงินค่าครูส่วนหนึ่งผมจะแบ่งไปทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งของผู้ที่มาดูดวงกับผมและของผมด้วยนะครับ สนใจดูดวงติดต่อทางไลน์ ไอ ดี โคจรหกสี่เก้า แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ